เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาว Gamer ทุกคนนะครับ อยู่กับผม FTG.TV Factorgamer TV นะครับผม วันนี้ผมจะมา Review Gaming Mousepad นะครับ จากแบรนด์ Nubwo นะครับ ชื่อรุ่นว่า Model NP ศูนย์ แปด นะครับผม เอาละครับหลังจากที่เปิดกล่องออกมานะครับผม Mousepad มีขนาด สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรคูณสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผม มีความหนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งแผ่นรองเมาส์ชนิดนี้นะครับเป็นแบบ wide นะครับ ก็คือเป็นลักษณะทางยาวนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม เอาละครับสำหรับ Mousepad ตัวนี้นะครับมีความหนาถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับ Gaming Mousepad ของ Steel Series แล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้มีความหนาพอๆกับ Gaming Mousepad ของ Steel Series เลยนะครับผม เอาละครับเรามาดูที่ผิวสัมผัสนะครับ ผิวสัมผัสเป็นผิวแบบมันๆนะครับผม เป็นผิว speed นะครับผม ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเมาส์เร็วๆนะครับผม ถ้าว่าถามว่าเหมาะสำหรับแนวเกมแบบไหนนะครับ ผมว่าเหมาะสำหรับทุกแนวเกมครับ อยู่ที่คนใช้นะครับว่าจะถนัดแบบเร็วหรือแบบ control นะครับผม เอาละครับ ต่อไปเป็นลายนะครับผม เจ้า Mousepad ตัวนี้นะครับ เป็นลายกรงเล็บนะครับ สามขีดนะครับผม พร้อมด้วยสีเหลืองที่ตัดกับสีดำ มันทำให้ดูสวยมากนะครับสำหรับผม และด้านล่างนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Nubwo นะครับผม เอาละครับ เรามาดูที่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเป็นผิวแบบหนืดๆนะครับ ใช้สำหรับวาง Mousepad นะครับ ช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่เราเล่นไปแล้ว Mousepad จะเหวี่ยงไปตามข้อมือนะครับผมก็ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็สามารถลดปัญหานั้นได้นะครับ เอาละครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับ Gaming Mousepad ของ Nubwo นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ทั่วไปนะครับ ที่เป็นศูนย์ Nubwo นะครับ หรือคนไหนที่อยู่รังสิตนะครับ ก็สามารถไปที่เซียรังสิตนะครับ ร้าน เค จี จี ไอ ที นะครับ อยู่ประมาณชั้นสี่นะครับผม ซึ่งเขาเป็นศูนย์ของ Nubwo นะครับผมก็ไปสอบถามพี่เจ้าของร้านได้นะครับ เขายินดีให้คำแนะนำเสมอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน อ๋อถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม โอเคครับ ผมขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าจะมา Review อะไร ติดตามชมกันด้วยนะครับผม โอเคจ้า